ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA Summer League ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันพุธครับ ลงสนามทั้งหมด สี่ คู่ครับ และ สอง คู่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจาน เจ NBA วันนี้ครับ โดยคู่แรกสะพานทอง Golden State Warriors เจอกับทางด้านลูกบอลไฟ Miami Heat และอีกหนึ่งคู่ลงแข่งในเวลาเดียวกัน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ครับ เจอกับ Memphis Grizzlies ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่นี้ครับ สรุปผลงานหน้าช่องอันหวานฉ่ำเมื่อเช้านี้ โดยให้ไว้สองคู่ครับ คู่แรกให้ไปมวยรองทางด้านโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ที่บวกสองแต้มครับ แล้วก็เหล่าพลพรรคทันเดอร์ทำได้สำเร็จครับ เอาชนะไปได้ แปดสิบเก้าต่อเจ็ดสิบแปด โดยผู้ที่ทำสกอร์สูงสุดครับ เป็นทางด้าน เอ เจ มิเชลของ โอ เค ซี ครับ กดไป สิบหก แต้ม ห้า รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ครับ แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นๆก็ตามมาลำดับครับ ก็ดูแล้วครับในเกมนี้ เอ เจ มิเชลน่าจะเด่นที่สุด ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ ยูทาห์แจ๊สเจอกับ Memphis Grizzlies ครับ ซึ่งก่อนแข่งทางด้าน Memphis เป็นรองอยู่ประมาณ สองถึงสาม แต้ม ซึ่งคู่นี้ผมไม่เลือกมวยรองอีกหนึ่งคู่ครับ แล้วก็เป็น Memphis Grizzlies ครับ สามารถกินราคาได้สำเร็จ แม้จะแพ้ไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ ก็สามารถที่จะอยู่รอดที่ราคาบวกสองได้ครับ ก็เรียกได้ว่าหวาดเสียวกันเลยทีเดียวครับ เกมนี้เองครับ ก็เป็นทางด้าน Memphis ครับ มีโอกาสชนะด้วยซ้ำครับ แต่สุดท้ายแพ้ไปแต้มเดียว แต่ก็ยังชนะราคาได้ หวานเจี๊ยบทั้งสองคู่ ไปกันที่คู่แรกครับ การวิเคราะห์ระหว่างทางด้านสะพานทอง Golden State Warriors เจอกับ Miami Heat โดยทางด้านสะพานทองครับเล่นในสนามเชสเซ็นเตอร์ครับ วันนี้นำโดยดาวรุ่งอย่างเทเรนซ์อาร์มสตรอง คริสมานอนครับ แจ็คสันโร เบรคฮิวสัน และมาเควสโบเดนเป็นเซนเตอร์เหมือนเดิม สะพานทองครับก็ลงสนามในซัมเมอร์ลีกไปแล้ว สอง เกมชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนทางด้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับ ก็มีทางด้านเพียร์ลาเซนครับเป็นตัวนำทีมครับ เสริมด้วยชูตติ้งการ์ดเคสพาเรส จาคูซิโอนิสครับเป็นมือยิง สาม แต้ม ฟอร์เวิร์ดดาวรุ่งคีราเลวิสจูเนียร์แล้วก็เคเชตจอห์นสันคอยช่วยรีบาวด์ใต้แป้นโดยมีเซนเตอร์เป็นเคเลนแวร์ครับ นี่ก็เป็นผู้เล่นตัวจริงของไมอามี่ฮีทให้กับเรกูล่าซีซั่นด้วยซ้ำครับ เทียบผู้เล่นกันแล้วครับ ในคู่นี้ก็เรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยของผู้เล่นครับ ก็อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันมาก สะพานทองอาจจะได้เปรียบจากการเล่นในสนามเชสเซนเตอร์ครับ แต่ NBA Summer League อะไรก็เกิดขึ้นได้ วันนี้ชอบไมอามี่มากกว่าน่าจะเบียดชนะได้ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เจอกับ Memphis Grizzlies โดยทางด้านฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ครับนำโดยทางด้านจาเลนฮูดเซฟิโน จัสตินเอ็ดเวิร์ด วี เจ เอช คอมเบ้ จอห์นนี่บรูมครับและอเดมโบนาส่วน Memphis กริซลี่ครับ นำโดยเซนพอลลินครับจาเลนเวลส์ แคมสเปนเซอร์ จีจีแจ็กสันเดอะเซคันครับแล้วก็อัลมาโดบาโก Memphis กริซลี่ลงสนามไป สอง เกมชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนทางด้านฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ครับก็แพ้มา สอง เกมรวดครับ แต่ก็น่าแปลกใจครับ ทุกสำนักมองว่าฟิลาเดลเฟียครับเป็นต่ออยู่ประมาณ หนึ่ง แต้ม และด้วยเรทนี้ครับก็มองว่าวันนี้ฟิลาเดลเฟียน่าจะมีของดีมาสู้กับ Memphis กริซลี่ได้ครับ เรียกศักดิ์ศรีของทีมดาวรุ่ง ให้ชนะสักเกมใน NBA Summer League ครับ วันนี้ชอบฟิลาเดลเฟียมากกว่า กัดฟันเลือกฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ทัศนะจารย์เจในวันนี้ครับ ให้ไว้ สอง คู่ครับ ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า NBA ลงเล่นทั้งหมด สี่ คู่ สอง คู่ที่คัดมาหน้าช่อง Warrior เจอกับ Miami กัดฟันเลือกลูกบอลไฟ Miami Heat ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ กัดฟันเลือกฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ทั้งสองทีมน่าจะชนะได้วันนี้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ